ฮอตไลน์ ไทยแลนด์
ข่าวดีมีให้ดู สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน วันนี้เรามากันที่กิจกรรมของคณะนักศึกษาหลักสูตรการบริหารการจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง มส.12 เมื่อไม่นานที่ผ่านมา ณ อาคารทรงกรม โรงแรมเซ็นทราแจ้งวัฒนะ โดยได้รับเกียรติจากพลเอก ดร.มารุต ปัจโชตสิงห์ ผู้อำนวยการหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง กล่าวต้อนรับ และพบปะพูดคุยกับคณะนักศึกษามส.12 ตัวแทนนักศึกษากล่าวเรียนเชิญ วิทยากรพิเศษ พระพรหมบัณฑิตประยูร ธมมจิตโต อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในหัวข้อการสร้างพลังปัญญาในความแตกต่างและความหลากหลาย ให้กับคณะนักศึกษามส.12 ได้รับฟัง อีกทั้งยังให้แง่คิดในการใช้ชีวิตที่เป็นสุขอีกด้วย ต่อด้วยการสัมมนาครั้งที่ 2 ของนักศึกษามส.12 5 กลุ่มใน 5 หัวข้อ หัวข้อแรก แนวทางการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมไทย หัวข้อที่ 2 การกระจายความเจริญสู่ภูมิภาค หัวข้อที่ 3 ระบบการศึกษาไทยที่ตอบสนองความต้องการของตลาด หัวข้อที่ 4 การเตรียมความพร้อมรับมือกระแสเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และหัวข้อที่ 5 สตรี เด็ก และเยาวชน พลังบวกเพื่อสังคมสันติสุข ในช่วงท้ายเป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์มส.12 โดยมีคณาจารย์และนักศึกษามส.12 ร่วมกันขับร้องเพลงประจำหลักสูตร เพื่อเป็นการรำลึกถึงความรักความสามัคคีที่ชาวมส.มีให้กันตลอดไป
ฮอตไลน์ ไทยแลนด์